สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในคลิปนี้วิดีโอนี้ค่ะพี่ๆขาเกดมาอัปเดตในส่วนของตัวรถเข้าใหม่ ใครอยากได้ Mazda สอง นะคะ เป็นตัวรุ่นกระบุสตาร์ทราคาดีๆต้องคันนี้เลย และคันนี้เป็นรถเข้าใหม่วันนี้นะคะสำหรับในวันนี้คลิปนี้ค่ะเกดอยู่กับเจ้าตัว Mazda สอง คันนี้ลูกค้าขาได้มาในรุ่นสองตัวปี สองพันสิบแปด และราคาเปิดตัวถูกมากๆ จากราคาหน้าป้ายเว็บไซต์ขึ้นอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้คลิปนี้เอาไปเลยส่วนลดอยู่ที่ สองหมื่น บาท ลดแล้วนะคะเหลือแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกตค่ะที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 นะคะ ทาง ไลน์ แอด Official จะเป็น แอส ไอ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับคันนี้นะลูกค้ายังเป็นรถเข้าใหม่เนาะยังไม่มีการสปาใดๆ ไฟด้านหน้าของเขานะคะ ลูกค้าขาไม่มีรอยแตกรอยร้าวคราบเหลืองฝังลึกค่ะ ด้านล่างมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกอันนี้ตรงรุ่นเลยนะ คู่หน้าเดิมจากโรงงานค่ะ และในส่วนของตัวห้องเครื่องเครื่องยนต์ต่างๆเนาะทีมช่างของเกตเนี่ยมีการตรวจเช็คให้แล้วเรียบร้อย คันนี้เนี่ยได้เป็นตัวบอดี้สีขาวมุกด้วยนะลูกค้า สีสวยแบบรอบคันกันมากๆค่ะ เครื่องยนต์ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ SKYACTIV แล้วเรียบร้อยค่ะ เป็นตัวเบนซินบล็อกสี่สูบนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเงียบๆเลย ไม่มีคราบไหลเยิ้มของตัวของเหลว แก้มซ้ายแก้มขวาคานด้านหน้าเดิมๆจากโรงงาน ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานค่ะ สติกเกอร์มอกรอยต่อมาสด้านะคะ ทุกอย่างอยู่ครบเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันป่ะเดี๋ยวเกดพาไปชมด้านข้างของตัวรถกันบ้างดีกว่า ด้านข้างของตัวรถไม่มีรอยบุบรอยกระแทกใดๆนะคะ ในส่วนของตัวล้อ เจ้าของเก่ามีการลงล้อแม็กให้เรียบร้อย มาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางที่เป็น หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ หนึ่งห้า ค่ะ แม็กสีวงสีเส้นไม่คดไม่ดุ้งนะคะ ภายในเกดบอกเลยนะว่าคันนี้สวยมาก คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะพี่ๆนะ ยังไม่มีการสปาใดๆค่ะ คันนี้ได้เป็นตัวเก๋งแบบ ห้า ประตูด้วยร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆเลยสำหรับตัวโครงสร้างรถยนต์นะคะ พวกหัวน็อตด้านข้างประตูต่างๆ คันนี้ไม่มีการไขใดนะคะ ไม่มีการสาดสี การพ่นซีล การพ่นซอกนะคะพี่ๆขารอยเม็ดอาร์คทุกอย่างชัดเจนเดิมจากโรงงาน ยางขอบประตูไม่มีอาการเสื่อมสภาพใดๆค่ะน็อตด้านข้างประตูไม่มีการไขเช่นเดียวกันและในส่วนของตัวภายในนะคะ คันนี้เนี่ยจะตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำทั้งหมดค่ะ มีแอร์แบ็กให้คู่หน้า จอนะคะ ได้เป็นตัวจอทัชสกรีนเดิมจากโรงงานเป็นจอแบบ pop-up ตั้งขึ้นแบบนี้ค่ะ มาในรุ่นของตัวรุ่นกดปุ่มสตาร์ทนะคะ มาพร้อมกับตัวปุ่ม Engine Start Stop แล้วก็ตัวกุญแจ keyless มาพร้อมกับตัวแอร์ระบบออโต้ดีไซน์เป็นวงกลมแบบนี้เลย ใช้งานง่ายมากๆ มีพอร์ตเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ใส่แผ่น ซี ดี ได้ ดี วี ดี ได้ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้มาพร้อมกับตัวโหมดขับขี่สองโหมดหมู่เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวจอยสติ๊กด้วย ตัวเครื่องเล่นนะคะ ลูกค้าขาสามารถเป็นแบบทัชสกรีนก็ได้ หรือว่าควบคุมจากตัวจอยสติ๊กก็ได้จากตัวพวงมาลัยก็ได้เช่นเดียวกัน พวงมาลัยของเขาเนี่ยได้เป็นตัวทรงสามก้านมาพร้อมกับตัวถุงลมนิรภัยแล้วก็สามารถควบคุมเครื่องเล่นได้ร่องรอยการใช้งานน้อยนะคันนี้เป็นตัวรถเข้าใหม่ลูกค้าขา บอกเลยว่าทุกอย่างใช้งานได้ปกติ แล้ววันนี้พี่ๆท่านใดอยากได้ MAZDA สอง นะ รถเข้าใหม่คันนี้ส่วนลดอยู่ที่ สองหมื่น บาท เอาคันนี้ไปได้เลยค่ะ ได้เป็นตัวรุ่นส่งของตัวปี สองพันสิบแปด ตัวเกียร์ออโต้กับปุ่มสตาร์ทนะคะพี่ๆขาวันนี้ราคาถูกมาก แต่ราคาหน้าป้าย สามหนึ่งเก้า วันนี้คลิปนี้เหลือเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้มาเดี๋ยวเกตพาไปดูด้านหลังของตัวรถกันต่อบ้างดีกว่า คันนี้ลูกค้าขาได้เป็นตัวเก๋งแบบ ห้า ประตู สุดอเนกประสงค์เลยเนาะแล้วก็มาพร้อมกับตัวชุดแต่งที่มีมาให้เดิมจากโรงงาน มีตัวเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะ ติดตั้งมาจากเดิมโรงงาน สี่จุดสี่ ตำแหน่งค่ะ คันนี้ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ตัว SKYACTIV body เป็นตัวขาวมุกสวยๆเลยลูกค้าขาด้านหลังลูกค้าสามารถเก็บห้องสัมภาระเนี่ยเก็บของได้เยอะมากมาพร้อมกับตัวถาดรองท้ายนะคะ ตัวฉากกั้นท้ายก็มีมาให้เช่นเดียวกันน็อตท้ายต่างๆ ไม่มีการไขนะคะ รอยต่อทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานค่ะ มาลูกค้าค่ะเดี๋ยวเกดพาไปชมฝั่งของคนขับกันบ้าง ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของคนขับนะคะ ด้ามจับประตูสามารถล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถจากตัวด้ามจับประตูได้เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของตัวสติกเกอร์เพจนะคะดำเดิมลูกค้าไม่มีรองสีพ่นทับเนาะหัวน็อตด้านข้างประตูสวยๆกันแบบนี้ค่ะไล่ขึ้นไปด้านบนยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์ค่ะ ชัดเจนเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และคันนี้เขามาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคัน กระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะ สี่ บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ ภายในสวยๆกันแบบนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจตัว MAZDA สองเนาะตัวรุ่นกดปุ่มสตาร์ทรถเข้าใหม่ของเกตในวันนี้นะ เกตมีราคาพิเศษให้จากราคาหน้าป้าย สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คลิปวิดีโอนี้เหลือเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถสวยราคาดีค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย หรือว่าลูกค้าขายกหูสายตรงมาหาเกตก็ได้โปรโมชั่นนี้เช่นเดียวกันนะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หกสี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ เกดบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆขาอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ